ข้อ 23 เนี่ยเขาถามว่าข้อไหนเป็นอนุกรมเลขาที่มี 100 พจน์นะ ก็มาดูก่อนว่าข้อไหนเป็นเลขาบ้าง เป็นเลขาเนี่ยแปลว่ามันจะต้องทวีคูณเพิ่มขึ้นไปอย่างคงที่นะ ก็มาดูข้อ 1 จะเห็นว่าข้อ 1 เนี่ยตัวที่ 1 ไปตัวที่ 2 เนี่ยมันจะคูณ 3 นะ แต่จะเห็นว่าตัวที่ 2 ไปตัวที่ 3 เนี่ยมันไม่ได้คูณ 3 นะ เพราะฉะนั้นข้อ 1 นี้ก็ไม่ใช่เลขา ข้อ 2 พจน์ที่ 1 ไปพจน์ที่ 2 เนี่ยมันคูณด้วย1ส่วน3แต่จะเห็นว่าพจน์ที่ 2 ไปพจน์ที่ 3 เนี่ยมันไม่ได้คูณด้วย1ส่วน3นะ เพราะฉะนั้นข้อ 2 ก็ไม่ใช่เลขานะ ข้อ 3 พจน์ที่ 1 ไปพจน์ที่ 2 เนี่ยมันคูณ 2 พจน์ที่ 2 ไปพจน์ที่ 3 เนี่ยก็คูณ 2 เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เป็นเลขา ข้อ 4 เนี่ยพจน์ที่ 1 ไปพจน์ที่ 2 ถ้าลองไปตั้งหารดูเนี่ย จะเห็นว่ามันคูณด้วย1ส่วน25และถ้าเราลองเอาพจน์ที่ 2 มาคูณด้วย1ส่วน25ต่อเนี่ยมันจะได้1ส่วน3125พอดีนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เป็นเลขา ข้อนี้ก็ถามว่าข้อไหนเป็นอนุกรมเลขาที่มี100พจน์ ฉะนั้นเราก็ต้องมาดูว่า2ข้อที่เป็นเลขาเนี่ยข้อไหนที่มี100พจน์นะ มี100พจน์นี่เราจะเช็ค จาก ตัวสุดท้ายมันเท่ากับพจน์ที่100หรือเปล่านะ ถ้าเกิดตัวสุดท้ายมันเท่ากับพจน์ที่100เนี่ยก็แปลว่า มันมี100พจน์นะ ก็ข้อนี้เนี่ยเขาใจดีให้สูตรพจน์ทั่วไปมาแล้วนะ อย่างอันเนี้ยสูตรพจน์ทั่วไปก็คือ2ยกกำลัง n ลบ1ส่วนอันนี้สูตรพจน์ทั่วไปก็คือ1ส่วน5ยกกำลัง 2n ลบ1นะ แล้วก็จะมาหาพจน์ที่100ออกมา แล้วก็เทียบว่าพจน์ที่100เนี่ยเท่ากับตัวสุดท้ายหรือเปล่า วิธีหาพจน์ที่100ก็จะแทน n เท่ากับ100ลงไปนะ อย่างอันนี้จะได้พจน์ที่100เท่ากับ2ยกกำลัง99ก็จะเห็นว่าตัวสุดท้ายมันคือ2ยกกำลัง199นะ แปลว่าตัวสุดท้ายกับพจน์ที่100เนี่ยไม่เท่ากัน ก็แปลว่าลำดับนี้เนี่ยไม่ได้มี100พจน์นะมันข้อ3ก็ไม่ใช่ ข้อ4ก็หาพจน์ที่100แทน n เป็น100ลงไป ก็2คูณ100จะเป็น200ลบ1จะเป็น199นะ ก็จะเห็นว่าข้อนี้เนี่ย ตัวสุดท้ายมันเท่ากับพจน์ที่100เลยนะ เพราะฉะนั้นก็แปลว่าลำดับเนี้ยมี100พจน์ เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็คือข้อ4